สวัสดีครับ ผมทนายภาคย์พิชาญ นกแลนะครับ ในคลิปนี้นะครับผมจะมาพูดถึงเรื่องของกรณีที่บิดามารดาจะจำนองหรือขายที่ดินที่เป็นกรรมสิทธิ์ของผู้เยาว์เพื่อประโยชน์ของผู้เยาว์นั้น ต้องได้รับอนุญาตจากศาลก่อนครับ ในเรื่องนี้นะครับมีหลักกฎหมายที่เกี่ยวข้องในประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 1574 ซึ่งได้วางหลักไว้ว่า นิติกรรมใดอันเกี่ยวกับทรัพย์สินของผู้เยาว์ดังต่อไปนี้ ผู้ใช้อำนาจปกครองจะกระทำมิได้เว้นแต่ศาลจะอนุญาต อนุมาตรา 1 ขายแลกเปลี่ยน ขายฝาก ให้เช่าซื้อ จำนอง ปลดจำนอง หรือโอนสิทธิจำนอง ซึ่งอสังหาริมทรัพย์หรือสังหาริมทรัพย์ที่อาจจำนองได้ ก่อนที่จะอธิบายต่อนะครับ ผมขออธิบายความหมายของคำเฉพาะเหล่านี้ก่อนนะครับ ผู้เยาว์นะครับหมายถึงบุคคลที่อายุยังไม่ครบ 20 ปีบริบูรณ์ นิติกรรมหมายถึงการใดๆอันทำลงโดยชอบด้วยกฎหมายและด้วยใจสมัคร มุ่งโดยตรงต่อการผูกนิติสัมพันธ์ขึ้นระหว่างบุคคล เพื่อจะก่อ เปลี่ยนแปลง โอน สงวน หรือระงับซึ่งสิทธิ อสังหาริมทรัพย์หมายถึงที่ดินหรือทรัพย์อันติดอยู่กับที่ดินมีลักษณะเป็นการถาวรหรือประกอบเป็นอันเดียวกันกับที่ดินนั้น เช่น อาคาร บ้านเรือน เป็นต้น สังหาริมทรัพย์หมายถึงทรัพย์สินอื่นนอกจากอสังหาริมทรัพย์และหมายความรวมถึงสิทธิ์อันเกี่ยวกับทรัพย์สินนั้นด้วย เช่น รถยนต์ รถจักรยานยนต์ แหวน สร้อย เก้าอี้ เป็นต้น ผู้ใช้อำนาจปกครองหมายถึง บิดา มารดา แต่มีบางกรณีที่อำนาจปกครองอยู่กับบิดาหรือมารดาเพียงคนเดียวเท่านั้น ผู้แทนโดยชอบธรรมหมายถึงบุคคลซึ่งตามกฎหมายเป็นผู้มีอำนาจให้ความยินยอมแก่ผู้เยาว์ในการทำนิติกรรมบางอย่าง ซึ่งผู้เยาว์ไม่มีอำนาจตามกฎหมายที่จะทำเองโดยลำพัง หรือบุคคลซึ่งตามกฎหมายมีสิทธิ์ที่จะทำการแทนบุคคลผู้ไร้ความสามารถ หรือเป็นบุคคลที่จะต้องให้คำอนุญาตหรือให้ความยินยอมแก่ผู้ไร้ความสามารถในอันที่จะกระทำการอย่างใดอย่างหนึ่ง กลับมาเข้าเรื่องนะครับ เหตุผลที่ว่าทำไมการที่ผู้ใช้อำนาจปกครองจะขายแลกเปลี่ยนขายฝากให้เช่าซื้อจำนองปลดจำนองหรือโอนสิทธิจำนองที่ดินที่เป็นกรรมสิทธิ์ของผู้เยาว์นั้น ต้องได้รับอนุญาตจากศาลก่อน ก็เพราะว่าเป็นเจตนารมณ์ของกฎหมายที่จะให้มีการคุ้มครองทรัพย์สินและกิจการบางอย่างที่สำคัญของผู้เยาว์ครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์แก่ทุกท่านนะครับพ่อแม่พี่น้องท่านใดนะครับมีปัญหาข้อกฎหมายอยากจะปรึกษาทนายนะครับก็สามารถติดต่อมาได้ตามที่อยู่ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอในขณะนี้นะครับ ขอให้ความยุติธรรมจงบังเกิดแก่ทุกท่านพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับ